อ่ะ ตอนเช้ามานี่เล็งๆ เข้ามาเนาะพี่น้อง สำหรับสูตรอาจารย์เนาะค่ะ หลายๆ อาจารย์ที่ ให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ ว่าสูตรหน่วยล่าง อันนี้แม่ครัวจัดมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หน่วยล่าง แม่ครัวเฮ็ดมาจักงวดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 7 งวดแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันเอามาลงคลิป นี่คือสิเป็นคลิปแรก เปิดตัวสูตรล่างของแม่ครัวคลิปแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรล่างว่าจังใดติ แม่ครัวสิเปิดตัวสูตรล่าง สูตรล่างซึ่งแม่ครัวเฮ็ดมานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 7 งวดแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงช่อง เพราะว่าหยัง แม่ครัวก็เบิ่งสถิติที่ผ่านมาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าแม่ครัวเฮ็ดแล้วจะมาลงเลยเด้ ก็รอเบิ่งว่ามันจะเดินยาวส่ำใด แต่ว่าคันเดินมายาวๆ ก็น่ากลัวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าเดินมายาวๆ คือหลัก 10 น่ะ หลัก 10 ของแม่ครัวน่ะ หลัก 10 บนน่ะ เดินมายาวๆ ก็หลุดไปอยู่ที่หลักหน่วยได้ เพราะว่าหวั่นไหวหยังที่ว่ามันเดินยาวก็น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าเดินน้อยก็น่ากลัว เดินยาวก็น่ากลัว ย้านมันหลุดอยู่ใดงวดใดงวดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวก็อยากเอาลงมาให้พี่น้องเบิ่ง สูตรล่างมาหลักใดบาดนี้ อันนี้หน่วยโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเห็นบ่ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ว่าหลักหน่วยบ่ค่ะพี่น้อง ถ้ามีวงกลมสองตัวคือมาหลัก 10 คือกอดคอกันมา เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ ดูดีๆ หลักฐานงวดที่ผ่านมา นี่ค่ะ เบิ่งดีๆ ค่ะพี่น้อง หลักฐานงวดที่ผ่านมาแม่ครัวเฮ็ดมาให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 0 กับ 9 ออก 09 กอดข้อกันมา 3 กับ 4 ออก 43 กอดข้อกันมา อันนี้สูตรล่างเด้อค่ะ สูตรล่าง แล้วก็ปักหลักหน่วย อ้าว สายวิ่งสายแล่นเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวไล่เบิ่งก่อน 9 กับ 0 เข้าที่ 79 มาที่หลักหน่วย 7 กับ 8 เข้าที่ 78 มาด้วยกันกอดคอกันมา มาที่หน่วยเหมือนเดิมค่ะ 0 กับ 1 มาที่ 90 หน่วย เป็นจังใดพี่น้อง สูตรของแม่ครัว เป็นตาพ่อเป็นตาเอามาพิจารณาบ่พี่น้อง 8 กับ 9 ออกที่ 79 7 กับ 8 ออกที่ 17 งวดที่ผ่านมาพี่น้อง จังแม่ครัวเห็นว่าเดินดี สูตรนี่ 2 ตัวมาตัว 2 ตัวมา 2 ตัว หลายๆ คนสิว่า เอ้า สองตัวมาสองตัวได้จังใด เพราะว่ามีแต่ 10 กับหน่วย กอดคอกันมาเด้พี่น้อง เห็นบ่หั่น กอดคอกันมาสามงวดซ้อน คือ 9 กับ 0 ก็มา 09 3 กับ 4 ก็มา 43 7 กับ 8 ก็มา 78 อ้าว แม่ครัวให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา แต่ว่าแม่ครัวบ่ให้เห็นสูตรเด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวให้เห็นแต่โตเดินโตมา เพราะว่าสูตรขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้แน่ เพราะว่าถ้าเบิ่งที่ช่องแม่ครัวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรใดก็ตามที่ดีๆ เด็ดๆ แม่ครัวเอามาลงให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งแน่นอน เพราะว่าแม่ครัวก็อยากให้พี่น้องเบิ่งแม่ครัวคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ่อยากเผยแพร่เรื่องสูตรเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ครัวขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ หลายๆ คนหลายๆ เอฟซีเนาะค่ะ ที่ขอสูตรแม่ครัว แม่ครัวก็บอกว่า มาดูที่ช่องแม่ครัวเลยค่ะ แม่ครัวเฮ็ดให้เห็นทุกงวด ลงให้ดูทุกงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาบาดนี้ งวดนี้มาตัวใด เดี๋ยวแม่ครัวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้มาตัวใดบาดนี้ เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด งวดติดแล้วพี่น้อง สำหรับหลักหน่วยล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาจับหลักได้แล้วบาดนี้ แม่ครัวพยายามหาหลักหน่วยล่าง ตั้งแต่ก่อนนี่แม่มาได้แต่หลัก 10 บาดนี้หลัก 10 มาหลุดบาดนี้ หลัก 10 มาหลุด บาดนี้มาจับไว้ที่หลักหน่วย ก็ยังบ่ทันได้ล่อลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะ ที่แม่ครัวเอามาลงเด้อค่ะ หลักหน่วยล่างโดยเฉพาะ หน่วยล่างโดยตรง มาหน่วยล่างโดยตรงโดยเฉพาะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันว่า รอบนี้จะมาตัวไหนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หน่วยล่างโดยตรง ตรง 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 วิ่ง อันนี้สูตรค้นคว้าของแม่ครัวโดยตรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าไม่เดินหลายๆ งวดแม่ครัวก็บ่เอามาลงคือกันกับหลักสิบบนนั่นล่ะพี่น้อง แม่ครัวก็เฮ็ดมาได้ห้างวดหกงวดแล้ว แม่ครัวจั่งเอามาลง อันนี้ก็ได้ 7 งวดแล้วค่ะ สำหรับหน่วยล่างเด้อค่ะ วิ่งหน่วยล่าง เอาไว้หน่วยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้หน่วย ไม่ต้องเอาขึ้น 10 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ต้องเอาไปไว้หลักสิบ หลักหน่วยอย่างเดียว หน่วยล่างโดยตรง วิ่งหน่วยล่าง 9 กับ 0 จัดไปพี่น้อง แม่ครัวจัดมาให้แล้ว จัดไปพี่น้อง เข้ามาแล้ว 7 งวดติด จะเดินต่อหรือไม่ รอวันที่ 16 กุมภาพันธ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย วันที่ 16 พฤษภา เป็นหยังคือหลงแต่กุมภา <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เว้าผิด วันที่ 16 พฤษภาคม นั่น คันบ่ผิดก็บ่แม่นแม่ครัว เห็นบ่ ว่าจังใดพี่น้อง พะนะ แม่ครัวว่า เอา เข้ามา 7 งวดแล้ว หน่วยล่าง เอาหลักหน่วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปไว้ที่หลักหน่วย เอาให้พี่น้องพิจารณา แคปหน้าจอไว้ถ้าพิจารณาพี่น้อง สำหรับสูตรของแม่ครัว ค้นคว้าขึ้นมาเป็นหน่วยล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้ว 7 งวดติด อ่ะ น่าติดตามมากค่ะ สองตัวมาตัว หรือว่าสองตัวมาสองตัว เพราะหยังกอดข้อกันมากค่ะพี่น้อง เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ